นะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผมชื่อวินครับ
บ สวัสดีครับผมณนนท์ครับ
สวัสดีครับผมครับ ภามครับ
<laughs> โอเคครับ
ค่ะวันนี้มาเยี่ยม Gossipstar เนอะเป็น
ใช่ครับ
นักแสดงจากซีรีส์
เรื่องฟางเล่นไฟครับผม
ที่จะ on air ช่อง
Mono29ครับผม
อืม
ภายใต้
เป็น
โมโนออริจินอลในอย่างเงี้ย
ภายใต้
แต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรยังไงคะเนี่ย
ภายใต้ โอเคพี่ก่อน
สวัสดีครับผู้ไลฟ์สดนะครับผมณนนท์นะครับก็ผู้ชม
ผู้ชมผู้ไลฟ์สดเราไลฟ์สด
ผู้ฟัง ผู้ไลฟ์สดอ๋อโอเค ก็ผม
แฟนคลาสสิกเป็นแฟนคลาสสิก
แฟนๆ Gossip นะครับผมแฟนๆ Gossipstar ใช่ไหมครับครับผมรับบทเป็นแท็กครับผมในซีรีส์ฟางเล่นไฟนะครับใน
อ่า
character ของแท็กก็เป็นคนดีนะครับแล้วก็ เป็นคนเชื่อคนง่ายโดนหลอกง่ายครับ
ไม่บาง
อ๋อโอเค
โอเค
แล้วก็ เป็นนักดนตรีด้วยนะครับเป็นนักร้องนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ มีโอกาสได้ ร้องเพลง ในสิ่งที่แบบผมอยากทำมากๆอยากเป็นนักร้องมากๆก็คือซีรีส์เรื่องนี้มีโอกาสได้ร้องเพลงในซีนจริงๆก็คือเป็นเพลงของ
อืม
โมโนมิวสิกนะครับที่ได้เลือกไปร้องนะครับก็มีหลากหลายเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงคนไม่ใช่คือไม่ใช่เพลงสวนกันฝนตกเดือนหก
อืมอืม
แล้วก็เพลงให้เขากอดฉัน ให้เขาได้กอดแทนฉัน
อืม
อีก
จริงๆแล้วส่วนตัวเรามีพื้นฐานมีความชอบในเรื่องของการร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ครับมีความชอบในการร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็
อืม ถนัดเลย
ไม่ได้ถนัดเพราะว่าแนวเพลงที่เลือกไปร้องเนี่ยของโมโนใช่ไหมผมเองเป็นคนที่ฟังแนวเพลงเพื่อชีวิตลูกทุ่งหมอลำบางสีนะ
อ่า
หมอลำจังสิ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ แม่แล้วครับ
ดูแบบดูวัยรุ่นดูเป็นร็อกเกอร์
พี่นนท์ พี่นนท์ร้องลูกทุ่งดีมาก
นี่
อ๋อ
ครับการลองหมอลำลองยังสี่แต่ว่าเพลงของโมโนนะครับก็เป็นเพลงแบบ
สติงสติงใช่สติง
สตริงนะครับ ใช่ก็ต้องฝึกแบบฝึกเองฝึก
อืม
ซึ่ง เหนื่อยมากๆที่แบบ แต่พอได้ทำออกไปแล้วมันรู้สึกดีมากๆที่ทั้งผู้กำกับเองเขาก็แบบชื่นชมเราทั้งทีมงานว่าเอ้ยเราเป็นนักร้องหรือเปล่าเราเป็นนักร้องแน่ๆเลย
อ่า
ซึ่งผมเองไม่ได้เป็นนักร้อง ผมฝึกเอง
เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เหมือนการต้องมารับบทแบบต้องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยยากกว่าการที่มารับ character ในซีรีส์หรือเปล่าคะ หรือเปล่า
ยากกว่าไหมมันไม่ยากเลยครับผมรู้สึกสนุกมากกว่า
อืม
สนุกจริงๆในวันถ่ายตอนนั้นก็คือได้ไปเล่นดนตรีกับนักดนตรีจริงๆที่อยู่ในผับนะครับแล้วก็ได้ไปจูนเพลงกันทั้งบททั้งอะไรก็คือแบบ วันนั้นวุ่นเลยเนาะวันนั้นสนุกสนุกมากครับ
ใช่ใช่
เห็นแว่วๆมาว่าเรื่องนี้เรา love scene ค่อนข้างเยอะยากไหมคะลำบากไหมทำการบ้านยังไงกับซีนเหล่านี้
ใช่ ก็ยากนะครับในเพราะว่าไม่เคย love scene เลยแล้วเรา ได้ไป love scene ครั้งแรกเราก็รู้สึกว่ามันท้าทายมากๆเหมือนจะไม่ตื่นเต้นเนาะแต่ว่าพอจะก่อนจะเข้าอ่ะ ผมบอกมุกนะครับ
นางเอกของเรื่อง
ใช่นางเอกพี่ตื่นเต้นว่ะคือแบบโคตรตื่นเต้นใจเหมือนจะหลุดออกมาเลยครับตอนนั้นอยู่ในห้องถ่ายแล้วมีแค่ตากล้องไม่กี่คนแล้วแบบ ตื่นเต้นมากมุกบอกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครับผม
มีแบบว่าบทแบบไหนหรือว่า dialogue แบบไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันยากสำหรับเราสำหรับการเล่นซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟ
dialogue เหรอ
มันค่อนข้างดราม่าเนอะใช่ไหมมันแนวดราม่าเลยหรือเปล่า
จริงๆจริงๆผมว่าดราม่าเลยนะ
ดราม่า
สำหรับชีวิตตัวละครแต่ละตัว
อืม
สำหรับผมก็ไม่ยากมันเหมือนชีวิตคนคุยกันมันไม่มีบทที่แบบซับซ้อนเลย
อืม
ใช่ครับแค่เราเข้าใจตัวละครเราแล้วเราก็พูดออกไปมัน ผมว่าตัวผมเองไม่ยากครับ
อืม อีกคนหนึ่งรับ
อีก
อ่ะรับ
บทเป็น
ครับผมรับบทเป็นชินครับผมก็ในเรื่องก็จะเป็นเหมือนแบบหลานคุณนายในเรื่องครับผม
บทเป็น
อืม
ค่อนข้างมีฐานะเล็กน้อยแต่ว่าก็หลงผิดทำไม่ดีกับว่าที่ภรรยาในอนาคตจะทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆครับผม
อืม อืม อืม
ซึ่งเหมือนตัวผมจริงจะเป็นเหมือนคนคลั่งรักอะครับคือคนที่เราหลงผิดด้วยนี่เราเหมือนแบบหลงในความใส่ซื่อของเขาเราเลยคลั่งรักเอ็นดูทนุถนอม
อืม
จริงๆส่วนนี้แหละครับเป็นส่วนที่ยากของผม
อืม
คือถ้าเป็นชีวิตผมจริงๆอ่ะเป็นตัวผมอ่ะผมเป็นคนไม่อ่อนโยนเลยพี่ไม่อ่อนโยนจริงๆแบบการทัชตัวการจับอะไรอย่างเงี้ยพี่ผม
ไม่อ่อนโยน
ไม่อ่อนโยนเลยจริงๆ
ไม่อ่อนโยนนี่คือยังไงนะ
คือแบบอ่ะสมมุติถ้า
เราไม่ได้เป็นคนซาดิสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ <laughs> มันไม่ถึงขั้นนั้นแต่บางทีแบบบางทีเราจับตัวเราแบบเราผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะ
อืม
เล่นแต่กับเพื่อนผู้ชายเล่นกันแรงๆแบบบางทีแบบเอ้ยแบบกอดคอจับอะไรกันเงี้ยแต่พอตัวละครชินนะครับ
อ่า
มันต้องค่อนข้างต้องค่อนข้าง
คนดีได้
ค่อนขา
คน คนดีได้
เป็นคนใต้ ก็คือค่อนข้างแบบจะต้องหลงพอเวลาเราหลงใครสักคนน่ะการจับการทัชอะไรมันจะต้องแบบดูเบาบางต้องดูละมุนซึ่งวัน
อ่า เป็นสุภาพบุรุษเป็นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นเออ
ใช่ใช่ ใช่ครับผมซึ่งผมจำได้ว่าซีนแรกที่ผมทัชตัว คู่ที่เล่นด้วยคือน้องเบอร์นีนนะครับคือต้องค่อยๆลูบหัวผมเอามือวางแบบปัก
อ่อนโยน
วางปักอ่ะแล้วพี่ผินผู้กำกับตะโกนมาคัดปกติมึงจับผู้หญิงแบบนี้เหรอแล้วผมก็ ครับ
ครับด้วย
ครับไม่ก็คือ พอมันไปคิวแรกผมยังปรับจูนในการเป็นชินได้ไม่เต็มที่การจับการอะไรมันยังดูฝืนมันยังขัดกับตัวผมเองซึ่งผมไม่สามารถ remind กับส่วนไหนส่วนหนึ่งในชีวิตผมได้เลย
อื ก็คือ character ค่อนข้างจะห่างจากตัวเรา
Character ไม่ห่างขนาดนั้นแต่ว่า สิ่งพวกเนี้ยห่าง
อ่า
ใช่ครับผม
คือยังไงคือเราเป็นคนเฮลเฮลเป็นคนแบบเล่นกับเพื่อนผู้หญิงอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ เล่นก็คือเพื่อนผู้หญิงที่จำได้ก็คือแบบหยิกกันต่อยแขนกันผลักกันนะครับพี่
อืม
ใช่ใช่คือเนี่ยตรงนี้คือรอยที่ผมเล่นกับเพื่อนผู้หญิงสมัยมัธยมก็คือหยิกก็ยังเป็นเลือด
โหคุณมีรอยเหมือนกันเนี่ย
อ่า
ใช่แต่ว่าผมก็แกล้งเอาคัตเตอร์รูดไปก็
เออ
ใช่
คำว่าไม่อ่อนโยนน่าจะดีที่สุดสำหรับพี่แล้ว
ใช่อ่ะใช้เขาไม่อ่อนไม่อุ้ยขอโทษครับไม่อ่อนโยนก็อยากจะเล่าเนาะ <laughs> ก็คือไม่อ่อนโยนครับผม
อ่ะ อ่าแล้วเราปรับจูนยังไงคะก็คือมีคนคอย train หรือว่าเราทำการบ้านยังไง
เออผมว่าสนิทกับนักแสดงที่เล่นด้วยมากขึ้นเหมือนพอคิวแรกยังไม่กล้าจับยังไม่กล้าอะไรเขามากพอด้วยและด้วยความเป็นเราด้วยแต่ก็พอสนิทขึ้นมันก็กล้าจับกล้าอะไรมากขึ้นครับผม
อืม อืม ก็คือละลายพฤติกรรมพยายามแบบทำให้สนิทกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือผมต้องเล่นโตขึ้นจริงๆผมอายุ24
อ่ะแต่บท
แต่บางเรื่องคือเล่นเป็น18เล่นเป็นเด็กยังได้เพราะผมรู้สึกว่าตัวเองยังมีความเป็นเด็กเยอะไร้สาระไปวันๆค่อนข้างเยอะ
ก็คือเราต้อง รับบทที่ดูโตขึ้น
ใช่ในเรื่องนี้รับบทเป็นคนที่ประมาณอายุ20กว่าๆเกือบ30ได้เลยก็คือเล่นเป็นเหมือนแบบโตสุดในเรื่องอะพี่
อืม
ก็คือค่อนข้างยากในการแบบจะแสดงไงให้มันดูโตให้ไม่ให้มันดูแบบเป็นเด็กอะครับ
อืมต้องทำการบ้านตรงนี้
ใช่ครับ
อีกคนหนึ่ง
ครับ ส่วนผมก็รับบทเป็นรัฐภูมินะครับซึ่งเป็นหลานของคุณย่า
อ่า
เป็นหลานของ
ใครอะ ใครอะคุณน้า
เป็นหลานของเส้นเรื่องผม
อ่า
เป็นหลานคุณย่าแล้วก็เป็นน้องของพี่รัฐพล
อ่า
รัฐ
ใคร
เป็นเส้นเรื่องของผม
แหม
ไม่
เขาไม่ถูก spoil เลยเห็นปะเออ
ไม่ที่ถามว่าใครเพราะว่าไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อใช่ใช่
ใช่ได้เจอกันแต่ไม่
ในเรื่อง
อ๋อสามคนนี้ไม่ได้เข้า
เจอกัน
ไม่
กันเลยใช่ไหม
เออมีทีเดียวแต่ไม่ได้คุยไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลยครับ
อ๋อ
ไม่เลย
ผมไม่เจอใครเลย
ไม่
ก็แบบตอนแรกดีใจที่แบบอุ๊ยได้เล่นด้วยกันต้องสนุก
เฮ้ยเราไปกองด้วยกันเว้ย
เอ้ย
แน่ๆเลย
สนุกแน่
อ่าไม่เลย
ไม่เจอใครเลย
ไม่เลย
character อ่ะพูดถึง character ก่อน
character อย่างที่บอกว่าผมเป็นหลานของคุณย่าแล้วก็เป็นน้องของพี่รัฐพล ผมจะโดนคุณย่า ไม่ได้โดนคุณย่าใช้คำว่าผมนี่เป็นคนเชื่อฟังคุณย่าแต่ว่าจะโดนพี่รัฐพลเนี่ย ดุตลอด
อืม
เพราะผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวและเป็นคนมีปมเล็กๆเลยทำให้พี่รัฐพลเนี่ยคอยควบคุมเราตลอดว่าเราจะต้องทำอะไรเป็นไปตามที่เขาต้องการนะ
อ่า อืม
ซึ่งมันเลยทำให้พอมันโดนกดมาเรื่อยๆครับมันเลยทำให้ผมเกิดความไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ความไม่มั่นใจความไม่มั่นใจซึ่ง มันแล้วมันก็มีปมอีกนิดนึงผมบอกก่อนว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอวัยวะเพศเล็ก
spoil แล้ว spoil spoil
spoil spoil แค่นี้จริง
ใช่ใช่ใช่
แค่นี้อ่า
และ
ๆอ่ะ
และด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยต้องการหาความรัก
อืม
หาความรักจากผู้หญิงคนไหนก็ตามที่ไม่มองเหยียดมัน
อืมคือเรามีปมในเรื่องเกี่ยวกับร่างกาย
ใช่
อันนี้เป็นเส้นเรื่องได้ไหม
เป็นได้นะผมว่ามันก็สำคัญอยู่เนาะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่าโดนผู้หญิงแบบบูลลี่อะไรเงี้ยใช่ไหม
เพราะผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ตัวละครเป็นอย่างเงี้ยเลยอยากจะมีอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ใช่
ใช่
เลยทำให้เรามีปม
อืม
ใช่มันเลยทำให้ผมมีปมซึ่งทีนี้พอมันเป็นแบบเนี้ยไม่มีใครอยากเข้าใกล้มันอยู่แล้ว
อืม
การที่เป็นโรคจิตอย่างนี้แล้ว มันไม่มั่นใจด้วยมันก็เลย เนี่ยอุ๊บไว้ก่อนดีกว่าผม
ไม่ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่ใช่
บทเราดูเครียดมากเรา
เครียดเครียดครับ
เรียกว่าไงจัดการกับมันยังไง
จัดการกับมันยังไงตอนแรกผมงงกับบทนี้มาก
อ่าฮะ
เพราะว่าพี่ผิงบอกว่า คือฐานะบ้านผมเนี่ยรวยในเรื่อง
เรื่องเลย
เขาตอนแรกที่ไปเวิร์กช็อปกันเนี่ยผมก็มันต้องเป็นคนหื่นใช่ไหมครับเพราะมันมีปมผมก็เลยเล่นหื่นแบบกะขระหื่นแบบ
ขับเลย
พี่ผิงก็เลยบอกว่าพามไม่ได้อย่างเงี้ย
ได้
มึงต้องเป็นหื่นแบบผู้ดี
แบบผู้ดี
หื่นแบบผู้ดี
ไม่ใช่หื่นแบบโรคจิตอะไร
อืม
ผมก็เลยแบบหื่นแบบผู้ดี <laughs> มันหื่นยังไงก็เลยลองไปทำการบ้านดูครับก็เลยรู้ว่ามันจะมีความต่างนิดนึง
ยังไง
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
spoil แล้ว spoil แล้ว
ก็ต้องรอไปดูในเรื่องว่าผื่นแบบเนี้ยเป็นยังไง
เออต้องไป
แล้ว
ก็อ่าค่ะ
อ๋ออ๋อแล้วมันยากตรงที่มันต้องมีความไม่มั่นใจด้วยแล้วก็ต้องหื่นด้วยแล้วก็ต้องการโหยหาความรัก
อืม
ผมก็เลย คิดว่า คนเรามันจะเจอเรื่องอย่างนี้มันคือเพราะมันแตกต่างกับ character ชีวิตจริงผมมากผมอาจจะเป็นคนเชื่อคนง่ายแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนไม่มั่นใจขนาดนั้นแล้วผมก็ไม่ได้ต้องการโหยหาความรักขนาดนั้น
อ่า อ่า อืม
ผมก็เลยอย่างพี่วินนะครับผมไป research หาว่าคนที่มีปมมันเป็นยังไงคนที่ต้องการความรักมากๆมันเป็นยังไงคนที่หัวอ่อนเชื่อฟังครอบครัวทุกอย่างต้องทำตามแล้วกลัวๆเนี่ยมันต้องทำยังไง
อ่า
พอทำการบ้านเยอะขึ้นมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้น เรารู้ background ตัวละครมากขึ้น
อืม
แล้วมันก็เลยพอเข้าฉากจริงมันก็ง่ายขึ้นครับ
อ่าฮะ ทั้งหมดเนี่ยสามคนเนี่ย character จะค่อนข้างที่แบบแตกต่างแล้วมันก็ดูหนักอ่ะ
ใช่ ใช่
อยากรู้ว่าพอมันมารวมกันเป็นซีรีส์เรื่องเนี้ยมันจะให้อะไรกับคนดูบ้างคะ
อืม
ใครก่อน
อ๋อ
ใครก็ได้รวมๆกันเลยก็ได้
ก็คือผมรู้สึกว่า คือถ้าคนดูเอาจริงๆมองเข้ามาอาจจะมองแบบว่าเอ้ย ซีรีส์เรื่องนี้ก็คืออาจจะแบบแค่
ฉากเลิฟ
มีฉาก love scene ขาย
อะไรประมาณนั้น
love scene พระเอกนางเอกรักกันนู่นนี่นี่นั่นแบบอาจจะเป็นละครปกติที่แบบบางคนอาจจะมองงั้นแต่
ใช่
อืม
ผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องที่ขายความเป็นคนแบบจริงๆอ่ะพี่
อืม
ใช่
คือมันขายความเป็นคนแบบจริงๆว่าแต่ละคนเป็นอย่างนี้นะแต่ละคนเป็นอย่างนี้นะเขามีความต้องการแบบนี้นะทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะ
อืม
ผมว่าเป็นซีรีส์ที่สะท้อนความเป็นมนุษย์จริงๆออกมา
ใช่
ทั้งความโลภความอยากความต้องการคือได้เห็นหมดในเรื่องนี้แน่นอนครับผมเชื่อว่าคนดูต้องได้อะไรจากเรื่องนี้แน่นอน
ถึงมันจะดู dark แต่มันมีความคำสอนแ
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ฝงอยู่
ใช่เพราะว่าแต่สามคนก็ยัง character ต่างกันมีปมที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับก็
ใช่
เป็นซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับไปติดตามซีรีส์ฟางเล่นไฟด้วยนะครับพวกเราเต็มที่มากๆใกล้จะปิดกล้องแล้วเนาะก็เดือนเมนาก็มีนาก็ปิดกล้องแล้วครับ
ใช่ ใช่ นี่นา ใช่ครับผม
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ย
จะดูแบบซีเรียสอะแต่ในกองเป็น เป็นยังไงคะสนุกไหม
สนุกสนานนะครับในกองแต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
ใช่ใช่ผมก็ตอบไม่ได้ว่าตอนผมไปอ่ะ ต่างจากพี่ไปไหมอะไรอย่างนี้แต่ผมว่า
เออเออเออมันเป็นยังไง ในกอง
โดยรวมอ่ะมันสนุกอยู่แล้วแหละ
อืม
เพราะว่าเราไปทำงานเราก็สนุก enjoy ยกเว้นวันที่บทเครียดมากๆ
ใช่ จะไม่สนุกใครเลย
จะไม่ค่อยสนุกกับใครวันนั้น
อืม
แต่ก็เป็นไปด้วยดีครับผมนอกจากพวกเรา3คนแล้วก็นักแสดงทุกคนพี่ๆทีมงานทุกคนพี่ๆผู้กำกับเต็มที่กันมากๆก็อยากให้รับชมกันจริงๆครับผม
จะได้ชมกันในราวๆไหนคะบอกเลย
ปลายปีไหม
ผมคิดว่า
กลางปีนี้
ใช่ใช่ผมคิดว่ามีนาปิดกล้องก็รวม post production ก็น่าจะประมาณกลางปี
อืม
ได้ดูเรียบร้อย
อืม
เราคาดหวังไหมคะคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับผม จริงๆถามว่าคาดหวังไหมทุกคนผมว่าทำงานนะต้องมีความคาดหวังอยู่แล้วจะบอกว่าไม่คาดหวังอ่ะเหมือนโกหก
ใช่คาดหวัง
อ่า
ใช่ก็มีความคาดหวังอยู่แล้วแต่ก็อยากให้ดูจริงๆคือผมว่ามันได้แหละแน่นอนคือ มันเป็นสิ่งที่เราได้เจอกันทั่วไปอาจจะแบบปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ไม่มากก็น้อย
อืม
ผมเชื่อว่ามันได้คำสอนแน่นอนนอกจากความสนุก
บทของเราดูจะน่าจะมีความแบบ dark dark มากๆ
อืม
ครับ
มันคิดว่ามันจะแบบให้อะไรกับสังคมบ้างคะ
อืม โอเคตัวนี้มันเป็นตัวที่มีปมใช่ไหมครับหรือมีความจิตนิดๆผมเชื่อว่าคนทุกๆคนอ่ะมันจะมีความจิตนิดๆแต่ว่าผมแค่ดันเป็นเรื่องนี้
มัน ค่ะมันจะบ่งบอกไปถึงเขาเรียกเดี๋ยวนี้คือการบูลลี่มันเป็นเรื่อง
ใช
อ่าใช่ใช่
่
สำคัญมากเราอะใกล้เคียงมันจะช่วยอะไรในเรื่องของสังคมบ้างไหมคะ
ใช่ใช่ ช่วย คือ ในเมื่อเราเห็นว่าการโดนบูลลี่ทำให้คนเราโตมาเป็นแบบไหน
ผิดเนาะบิดเบี้ยว
ใช่บิดเบี้ยวก็คือ ก็อยากให้เห็นใจคนที่โดนบูลลี่บ้างว่าเขารู้สึกยังไง
ใช่นะ
อืม
อะไรเงี้ยก็ให้เห็นว่าเขาเป็นแค่คนคนหนึ่งนะที่แค่ใช้ชีวิตตามนั้นไม่ได้ผิดอะไรเลย
เพราะว่าเขาก็เลือกไม่ได้ที่เขาจะเกิดมาเป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่ซึ่งภายหลังในตัวละครเนี่ย เรื่องราวจะบอกเองว่ามันจะจุดจบเป็นยังไงใช่
แต่บอกไม่ได้เนอะว่าจะ happy ending หรือ
อ่าบอกอันนี้บอกไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่บอกไม่ได้ถ้าบอกก็คือจบแล้ว
<laughs> บอกไม่ได้ เอาจบแล้วคนดูบอกเอาแล้วดูอะไรอ่ะ
จบแล้ว ไม่มีอะไรดูแล้ว ไม่มีอะไรดูก็มาดูผมแล้วกัน
โอเค งั้น เชิญชวนให้ทุกคนมารอดูค่ะกลางปีนี้เชิญชวนเลยฟางเล่นไฟ
ก็เชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับมาดูเรื่องฟางเล่นไฟนะครับ ทุกๆ character มีความชัดเจนและ สื่อสารให้ถึงคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนว่า ตัวละครนั้นต้องการอะไรและผลมันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
อยากให้แนะนำให้ดูครับมัน ได้ประโยชน์ในชีวิตจริงๆ
วันเวลากลางปีนี้ กลางปีนี้ ย้ำกลางปีนี้
ย้ำนะครับอีกทีนะครับละครซีรีส์ฟางเล่นไฟนะครับก็จะ on air กลางปีนี้นะครับรับรองว่าได้ชมสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับมันแน่มันแน่น
แน่นอน
ช่องโมโน
ทาง Mono29 ครับผม
อ่า
นี่เป็นไง
เชิญชวนชาวั
สวัสดีคร บ
Gossipstar ไปดูกันด้วยนะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ